ถ้าคุณถอยออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะตามง้อคุณไหม เขาจะรู้สึกอย่างไรคนคนนี้ของคุณ ถ้าคุณจะเดินถอยออกมา ถ้าคุณจะไม่ไปต่อแล้ว เขาจะรู้สึกอย่างไรกับคุณ เรามาดูพลังงานไพ่กันนะทุกคน เป็นดวงโดยรวม เป็นดวงแรนดอมนะ คุณรู้สึกคุณไม่ไปต่อแล้ว คุณจะเดินออกมา คุณจะถอยออกมา เขาจะมาง้อคุณไหม เขาจะรู้สึกอย่างไรคนคนนี้ของคุณ เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ เขาจะรู้สึกอย่างไร คนคนนี้ เขาจะมาง้อคุณไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ ห้าใบนะ คุณเดินออกมาจากเขา เขาจะรู้สึกอย่างไร เขาจะง้อคุณไหม เป็นพลังงานโดยรวมนะ คุณเดินออกมาจากเขาจริงๆ คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คุณหันหลังให้เขา คุณเดินออกจากเขาจริงๆ ใต้สำรับ The High Priestess คุณคนที่สวย คุณคนที่มีออร่า คุณคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณสวยมาก The High Priestess เขาคนนั้นของคุณ คิดถึงคุณ หลงคุณ เขาไม่เคยที่จะลืมคุณ คนคนนั้นของคุณ ถ้าคุณเดินออกจากเขามา คนคนนี้หลงคุณมากๆเลย คนคนนี้เขาคิดถึงคุณ The Devil เขาหลงคุณ เขาลุ่มหลงคุณนะ คนคนนี้ สิบเหรียญประสบกันก่อน คุณเดินออกจากเขามา เขาพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ เขาอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณ เขาอยากจะสร้างความลงตัวให้กับคุณ เพื่อไม่ให้คุณออกจากเขา เขายังคิดถึงคุณ เขายังอยากมีคุณนะ คนคนนี้ของคุณ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน ถึงแม้ที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยซื่อตรงกับคุณ เขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณ เขาไม่ตรงไปไม่ตรงมากับคุณ คนคนนี้ คุณต้องเดินออกมาจากเขา คุณไม่ที่จะอยู่ต่อแล้ว ทำให้คุณต้องเดินออกจากเขา เขาคนนี้ค่อนข้างจะมีโก้นะคนคนนี้ เขามีโก้นะคนคนนี้ แต่ในใจของเขาลึกๆเขาก็ไม่ลืมคุณนะคนคนนี้ ถึงแม้เขาจะเดินออกถึงแม้คุณเดินจะเข้ามา เขาก็จะมาง้อคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎจริงเขาจะมาง้อคุณนะคนคนนี้ เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่สวยคุณเป็นคนที่มีออร่าสำหรับเขา คุณเป็นคนที่ดีสำหรับเขา เขาจะมาง้อคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้ เขายังรักคุณ เขาอยากมาเฉลิมฉลองกับคุณคนคนนี้ ถึงแม้บางครั้งเขาจะไม่ดีกับคุณเขาทำไม่ดีกับคุณ ไม่ซื่อตรงกับคุณ แต่เขา ก็ยังรักคุณเขาคิดถึงคุณ เขาจะมาง้อคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้